เริ่มแล้วกับงานสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าอยู่เย็นเป็นสนุก สงกรานต์สีขาวปลอดภัย ไม่โป๊ไม่แป้งไม่เปลือย และไม่แอลกอฮอล์จัดโดยสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เบคกรมส่งเสริมวัฒนธรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททเป๊ปซี่ พร้อมชวนสัมผัสกิจกรรม ความสนุกชุ่มฉ่ำ ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 เมษายน 2567 ณ สยามสแควร์ เที่ยวฟรีตลอดงาน
สิ่งสำคัญคือ ไม่โป๊ไม่เปยไม่แป้งไม่เป๊กคือไม่ดื่มด้วยนะครับแล้วเน้นความสนุกสนาน และสุดท้ายคือความปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นการจัด ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ Workpoint นะครับ ร่วมกับทาง สถาบันทรัพย์สินของจุฬาลงกรณ์และก็กระทรวงวัฒนธรรมเรารวมทั้งททท.และภาคเอกชนอยู่ นะครับผมว่าเป็นการจัดอีกมิติหนึ่งคือเป็นแบบศิลปะร่วมสมัย นะครับร่วมสมัย นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นการจัดงานที่ ดูแลดีแปลกใหม่และดี นะครับมาเที่ยวกันทั้งครอบครัวนะครับเรียนว่าปีนี้เป็นปีที่เราจัดเฉลิมฉลอง ประเพณีสงกรานต์ของเราเนี่ยได้เป็นมรดกโลก เราก็เลยต่อยอดว่าเราจะเป็นประเพณี1 ใน 10ของโลกได้อย่างไรนะครับปีนี้จึงเป็นปีที่เราจัดเฉลิมฉลอง เด่นดังไปทั้งประเทศนะครับก็ผมก็เชื่อมั่นว่าอีกไม่นานเกินรอประเพณีสงกรานต์นี้จะเป็นประเพณีติดที่1 ใน 10ของโลกทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจะกลายเป็นหมุดหมายในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทย
ยินดีมากๆนะครับที่เราได้เปิดฟลอร์นะครับพื้นที่สยามสแควร์มาเป็นพื้นที่ของ ทุกคนเลยนะครับที่มาวันนี้นะครับเป็นเรื่องของสงกรานต์นะมีวัฒนธรรมนะครับของสงกรานต์พิเศษคือเป็นวัฒนธรรมที่มีความสนุกและก็ความสุขอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงนะครับททท.แล้วก็เวิร์กพอยต์นะครับแล้วก็ทุกคนเลยนะครับพี่น้องชาวไทยที่มานะครับนะร่วมประเพณีสงกรานต์แล้วก็ร่วมความสนุกกัน แล้วเป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัยด้วยที่สำคัญนะครับนะถ้าอยากจะมาสงกรานต์นะครับนะแบบสงกรานต์แบบฉ่ำๆสงกรานต์แบบของแท้เนี่ยนะครับสยามสแควร์ที่เดียวเลยครับเชิญชวนทุกคนนะครับเราจัดวันตั้งแต่วันนี้นะครับ 13-15 นะครับถึงตั้งแต่ช่วงนี้เลยครับถึงประมาณ 4 ทุ่มนะครับเพราะฉะนั้นนะครับความปลอดภัยแล้วก็ความสนุกนะครับเป็นสิ่งที่ประกอบกันนะและวันนี้นะครับเชิญชวนทุกคนเลย แล้วก็เราตั้งเป้าว่าปีนี้นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของ สงกรานต์เพียงเดียว แต่ว่าชาวต่างชาติมาเยอะเลย เป็นการถ่ายทอดวัฒนธรรมที่มีความสนุกอยู่ด้วยแต่ปีนี้นะครับเป็นจัดมาเป็นปีที่ 10 แล้ว ตั้งเป้าว่า 1 คนนะครับแล้วก็ 1 ล้านคนที่มาร่วมงาน แต่มีอีก 1 ล้านคนไปบอกต่อของคนทั่วโลก และนั่นคือเป้าหมายของการถ่ายทอดวัฒนธรรมและความสนุกไปทั่วโลกเลยครับ